กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกระผมพรชัยวิทยาเลิศพันธ์ขออนุญาตนำเรื่องเร่งด่วนและสำคัญอย่างยิ่งต่อศักดิ์ศรีของระบอบประชาธิปไตยไทยซึ่งกกต.สามารถแก้ไขปรับปรุงได้มาปรึกษาหารือกับท่านประธานในวันนี้ครับเรามักพูดเสมอว่าประชาธิปไตยคือบ้านของคนไทยทุกคนแต่จากการรับฟังข้อมูลจากสมาคมสตรีพิการเด็กพิการและครอบครัวและเครือข่ายคนพิการในการประชุมอนุกรรมาธิการพัฒนาการเมืองที่เราจัดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทำให้เราตระหนักว่าบ้านหลังนี้ยังคงไม่ได้เปิดประตูให้กับพลเมืองผู้ทุพพลภาพของประเทศไทยกว่า2ล้านคนอย่างแท้จริงครับสไลด์ถัดไปครับท่านประธานครับอุปสรรคที่พี่น้องคนพิการต้องเผชิญนั้นไม่ใช่เพียงความไม่สะดวกสบายแต่มันคือกำแพง3ด้านที่ปิดกั้นสิทธิและศักดิ์ศรีของพวกเขาอย่างสิ้นเชิงครับกำแพงเรื่องแรกคือกำแพงด้านกายภาพตามที่เครือข่ายได้สะท้อนให้เราเห็นเมื่อคูหาเลือกตั้งตั้งอยู่บนพื้นที่ต่างระดับที่วีลแชร์เข้าไม่ถึงเมื่อห้องน้ำสำหรับคนพิการในศูนย์ราชการที่ใช้เป็นหน่วยเลือกตั้งกลับถูกล็อกปิดตายและเมื่อป้ายหาเสียงกลับกลายเป็นกับดักบนทางเท้าของคนตาบอดนั่นไม่ใช่แค่ความบกพร่องแต่มันคือการปฏิเสธการมีตัวตนของพวกเขาในพื้นที่สาธารณะครับด้านที่2คือกำแพงด้านข้อมูลเมื่อเอกสารสำคัญของกกต.ถูกเผยแพร่ในรูปแบบ PDF ซึ่งผู้พิการทางสายตาไม่สามารถอ่านได้ และเมื่อการดีเบตของนักการเมืองที่ถ่ายทอดผ่านโทรทัศน์ไม่มีล่ามภาษามือนั่นคือการกีดกันโอกาสในการรับรู้ข้อมูลการเลือกตั้งเพื่อการตัดสินใจอย่างเท่าเทียมครับอีกประการหนึ่งก็คือกำแพงแห่งอคติและ2มาตรฐานบางครั้งการช่วยเหลือที่เจ้าหน้าที่หยิบยื่นให้กลับกลายเป็นการลดทอนศักดิ์ศรีไม่ว่าจะเป็นการเสนอให้กาบัตรนอกคูหาหรือการใช้คน4คนมาหามผู้ใช้วีลแชร์เข้าไปในหน่วยเลือกตั้งราวกับเป็นสิ่งของนี่คือการปฏิบัติที่สะท้อนถึงการมองไม่เห็นพวกเขาในฐานะพลเมืองที่เท่าเทียมครับท่านประธานครับถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทลายกำแพงนี้และสร้างสะพานแห่งความเท่าเทียมขึ้นมาแทนซึ่งจริงๆแล้วไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ครับสไลด์ถัดไปครับประการแรกนะครับกกต.สามารถใช้คู่มือการจัดตั้งหน่วยเลือกตั้งเพื่ออำนวยความสะดวกแก่คนพิการผู้สูงอายุที่กกต.ได้ร่วมจัดทำกับภาคประชาสังคมตั้งแต่ปี 61 ซึ่งระบุชัดถึงมาตรฐานทางลาดการจัดเตรียมบัตรทับเร็วนะครับแล้วก็สิ่งอื่นๆที่อำนวยความสะดวกด้านข้อมูลแต่กลับไม่ได้เอามาใช้จริงสไลด์ถัดไปครับประการที่2ก็คือการเปลี่ยนวิธีคิดและเลือกสถานที่ต้องเลือกสถานที่ที่ทุกคนเข้าถึงได้ตั้งแต่แรกโดยมีหลักเกณฑ์ชัดเจนคือเป็นพื้นที่ชั้นหนึ่งหลีกเลี่ยงพื้นที่ต่างระดับบันไดทางเข้าที่แคบหรือแม้แต่สนามหญ้าที่วีลแชร์เขาไม่สามารถเข้าถึงได้ประการที่3ต้องอบรมเจ้าหน้าที่ให้เห็นคนก่อนเห็นความพิการครับและประการที่4สร้างทางเลือกที่ยืดหยุ่นในการเลือกตั้งล่วงหน้าสำหรับผู้ที่การเดินทางยังเป็นอุปสรรคอย่างเช่นการส่งบัตรทางไปรษณีย์ควรเป็นทางเลือกที่มีให้สำหรับทุกคนครับสไลด์ถัดไปครับประการสุดท้ายคือการปฏิบัติตามมาตรฐานสากลที่ไทยเป็นภาคีเรามีพันธกรณีนะครับซึ่งไทยเป็นภาคีมาตั้งแต่ปี 51 ก็คืออนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการซึ่งเราต้องรับประกันสิทธิและโอกาสของคนพิการในการใช้สิทธิเลือกตั้งอำนวยความสะดวกให้กระบวนการและสถานที่เข้าถึงได้และต้องคุ้มครองสิทธิในการลงเลือกตั้งโดยลับนี่คือพันธสัญญาระหว่างประเทศครับไม่ใช่ทางเลือกครับสไลด์ถัดไปครับท่านประธานครับผมอยากจะเน้นย้ำนะครับในหลักการสำคัญที่เป็นหัวใจของประชาธิปไตยทั่วโลกว่า การเข้าถึงคูหาเลือกตั้งไม่ใช่สิทธิพิเศษที่รัฐจะเมตตาหยิบยื่นให้แต่คือสิทธิพื้นฐานที่รัฐต้องรับประกันให้เกิดขึ้นจริงกับพลเมืองทุกคนขอบพระคุณครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube Senate Channel ด้วยนะคะ